นี่ไงหน้าเสือคำรามมาสวยจัด นี่ไงหน้าเสือมันให้แล้วไง โอ้โหแล้วคูณเจ็ดอือหือ หน้าเสือมา เสือดุด้วยไอ้ตัวเนี้ย นะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่าน กันด้วยนะครับผมว่า วันนี้เรามาอยู่กันเกม Gladiator นะฮะ แสงไฟไม่มา ลุยกันเลยดีกว่ามา ลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูตารางการแจกกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะผมอ่ะ ตารางการแจกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอ่า คร่าวๆนะคร่าวๆ อ่า ลุยกันเลยดีกว่าครับผมเราขอลุยกันเลยดีกว่า มาไหมนะ มาไหมล่ะมาไหมล่ะมาเบานะมาเบานะ อุ้ย เออ คูณสองเอาไปเออ แต่คูณสามเข้าไป
Okay.
โอ้โหแล้วแต่เกือบเต็มแผงอู้หน้า Gladiator หน้าออกจัดโอ้โห โอ้โห big win ดิ แต่หน้าเมื่อกี้หน้าหน้าออกจัดนะ สามร้อยสิบแปด ขอเทอร์โบไปเลยครับผมรอบนี้ และเข้าเลยไปล่ะเข้าเลยไหมล่ะ ไปครับผมเราไปดูใน scatter กันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างอุ้ยเสือดุด้วยตัวเนี้ย เฮ้ย ไม่ออกหรอวะถึงได้จ่ายแพงๆกันนั้นเลย มันมันต้องออกให้หน่อยเหรอไหมอะ เออ คูณเก้าเบาไป อือหือ เบาจัดเลย เออ คูณสิบเอ็ดเข้าไป อือหือ โอ้โหถือว่าจ่ายเบามาก จ่ายเบาจัดเลย นะฮะ จ่ายเบาจัดเลยต้องพาเข้าสูตรแล้วแหละถ้างั้นอะ ตัวไหนจ่ายเยอะสุดนะครับผมไปดูครับไปดูก่อนครับตัวไหนจ่ายเยอะสุดอ่า นี่ครับผมตัวนี้จ่ายเยอะสุดนะครับผมมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบนะครับผมมา แล้วมาดูกันว่า สูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเขาเรียกว่าสูตรปักนะครับผมมา ลุยเลย นี่ไงหน้าเสือคำรามมาสวยจัด นี่ไงหน้าเสือมันให้แล้วไง โอ้โหแล้วคูณเจ็ดอือหือ หน้าเสือมา เสือดุด้วยตัวเนี้ย แอ็กซ์การ์ดยังเอาไม่อยู่อ่ะ ไปครับผม มาเอาโหเสือรัวๆเสือรัวๆและคูณโอ้เสือออกอีก โหบอกเสือรัวๆก็รัวๆเออเสืออีกปะเคไป เคเคหรือเสือเคหรือเสือเออเออ สิบไปอือหือคูณแปดอือหือ รับไปที่นะผม อือหือเก้าพันสอง รู้เรื่องแล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม